สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รัก วันนี้จะมีหลาย topic หลาย random ให้ฟังกันจุกๆ จนแบบว่าเบื่อหน้านางฟ้ากันไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก่อนที่จะอาบน้ำไปออกกำลังกายมี random ดีๆให้คุณผู้ฟังฟังกันนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ใครกำลังว้าวุ่นหัวใจอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ เขาคนนั้นคือใครค่ะ สุ่มนะคะ ใครกันนะกำลังว้าวุ่นหัวใจอยากเจอคุณมากในตอนนี้ The Devil คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขหนึ่งเลขห้าเกิดวันที่สิบห้าได้วันที่หนึ่งได้ คนที่มีลัคนาราศีในเดือน เอ่อ รัฐธาตุ เอ่อ ลมเมถุนตุลกุมได้ หรือว่าคนเกิดเดือนพฤษภาเดือนมกราได้นะคะ คนคนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังแบบว่าว้าวุ่นหัวใจ The Devil ร้อนลม ร้อนรน ร้อนรุ่มปวดใจ อยากขอโอกาส อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณกับเขาอาจจะไม่ได้เจอกันมา ห้า สัปดาห์ ห้า เดือน หรือว่าบางคนยาวไปถึง ห้า ปีเลยนะคะ บางครั้งนะคะ เวลาที่เขาส่องคุณ หรือว่าอยู่ๆเขาก็คิดถึงคุณ เขาปวดหัวใจ ว้าวุ่น ร้อนรน ร้อนรุ่ม อยากจะเจอคุณมากๆค่ะ ตอนนี้นางฟ้า Random of Love ไม่รู้ว่าคุณกับเขานะคะ จบกันไปนานหรือยัง หรือว่าแบบว่างอนกัน ถ้านถ้างอนกันนานขนาดนั้นน่ะ นางฟ้า Random of Love ก็คือคิดว่าคุณควรที่จะแบบว่าไปเจอกันได้แล้วนะคะ มันนานเกินไปนะคะ เขาคนนี้นะคะ ผู้ชายหมายเลขห้าเลขหนึ่งกำลังว้าวุ่นหัวใจ อยากเจอคุณมาก อยากขอโอกาสในความสัมพันธ์เป็นอะไรก็ได้ ให้เขาเป็นอะไรก็ได้ เพราะว่าตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับดูมือที่เขาหยิบยื่นหาคุณสิคะ เขาอยากขอให้คุณเข้าใจว่าเขาอะไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครที่อยากขอโอกาสกลับมาในความสัมพันธ์กำลังว้าวุ่นหัวใจ อยากเจอคุณมากในตอนนี้ The High Priestess คุณกับเขาอาจจะมีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขสอง เลขสองเกิดเดือนกุมภาราศีกุมได้ราศีกุมวันที่ สิบหก กุมภาถึง สิบหก มีนานะคะ คนคนนี้นะคะมองคุณสวยงดงามจิตใจดีมีเสน่ห์ ตัวคุณเองนะคะ ตอนนั้นคุณกับเขาอาจจะยังไม่โสด อาจจะแบบแอบปลื้มแอบชอบกัน หรือว่าหากแม้นว่าคุณกับเขาเคยดิวเคยคบกันในความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งนะคะ แล้วจบกันไปนะคะ เขาอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณเสมอค่ะ คุณดีที่สุดในหัวใจเขาเสมอ คนคนนี้นะคะ ในวันที่ปล่อยมือเลิกลากับคุณไป ในวันที่คุณไม่เลือกเขา ในวันที่คุณจบกับเขา เขาอยากบอกว่าเจ็บเหลือเกิน แต่ละและก็คิดถึงคุณเหลือเกิน เก็บแต่สิ่งดีๆของคุณไว้นะคะ เขารักคุณมาก เขาอยากให้โอกาสตัวเขาเองได้เข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะยอมรับเขาไหมคะ คน ใบ <coughs> ใบต่อไปนะคะ ใครกำลังว้าวุ่นหัวใจ ครั่นเนื้อครั่นตัวอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ Six of Cups Six of Cups คนเก่าค่ะ คนเก่าที่คุณทิ้งไป คนเก่าที่คุณแบบว่าไม่สนใจไม่แยแสใดๆแล้วคนคนนี้นะคะ ไม่เคยลืมคุณเลยค่ะ เขายังนั่งจดจำสิ่งดีๆที่เคยร่วมทำร่วมกับคุณนะคะ นางฟ้า Random of Love ไม่รู้ว่าเขาผิดอะไรมากมายแค่ไหนคุณผู้ฟังถึงได้ตัดจบเลิกคบเลิกลากับเขาไปนะคะ คนคนนี้นะคะยังแบบว่าเนี่ยค่ะ แบบว่า ยังจงรักภักดีในความสัมพันธ์ยังคิดถึงคะนึงหาคุณ คนคนนี้อาจจะเกิดในเดือนเมเอ่อเดือนมิถุนายนเกิดราศีเมถุนเลขหกได้นะคะ เขายังคงคิดถึงห่วงใยและอยากเจอตอนนี้หัวใจเขาว้าวุ่นนึกถึงแต่เรื่องราวในอดีตเก่าๆเขาอาจจะทำเขาอาจจะอาจจะเคยทำสิ่งดีๆให้คุณมากมาย คุณอาจจะลืมไปแล้ว แต่เขาอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา เขาไม่เคยลืมเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ ผู้ชายผู้หญิงหมายเลขหกอาจจะเกิด ปีจอได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดปีจอ ปีเถาะ ปีมะโรง ปีละกาได้นะคะ เขายังคิดถึงคะนึงหาคุณและอยากเจอคุณมากๆในใจเขาว้าวุ่นที่สุดแล้วค่ะตอนนี้นะคะ The High Priestess The Devil Six of Cups คนเก่าทุรนทุรายกระวนกระวายใจคิดถึงคุณผู้ฟัง เพราะคุณผู้ฟังเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาที่ผ่านมาเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ ใครที่จิตใจว้าวุ่นหัวใจว้าวุ่นกระวนกระวายใจคิดถึงคุณมากเหลือเกินในตอนนี้ King of Pentacles King of Pentacles ราชาเหรียญ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแบบว่าสื่อสารอะไรแบบว่าที่แบบโหวกเวกโวยวายเขาจะมาดนิ่งเงียบแต่ในใจเขานะคะ ทุกข์มากค่ะ เฝ้ามองบางครั้งนะคะ ถ้าหากว่าเขาส่องคุณได้ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือว่าส่องทางไหนก็แล้วแต่ ตอนนี้บางทีนะคะ ในใจเขานะคะ ตื่นมาส่องคุณทุกวันเลยค่ะ มือถือเขาอาจจะมีแต่รูปคุณรูปเรื่องราวในอดีต คุณอาจจะเคยไปเที่ยวคาเฟ่ด้วยกันทำไปทำบุญไปวัดไปนั่นไปนี่ด้วยกันตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่าทุกครั้งที่เขาเอาภาพ หรือว่านึกถึงคุณนะคะ ความทรงจำดีๆมันกลับมาและเขาอยากทำให้คุณมีความสุขอีกครั้ง คนคนนี้นะคะ ราชาเหรียญอาจจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ ผู้ชายหัวร้อนแต่ว่านิ่งเงียบ เขาเป็นคนที่แบบว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนใจร้อนมาก แต่คิดถึงเรื่องคุณทีไรนะคะ ก็เศร้าใจทุกข์ใจ ทำให้เขาใจเย็นสงบลง อยากง้อว้าวุ่นเหลือเกิน อยากติดต่อ take action อยากขอคืนดีขอโอกาสกลับมานะคะ คนคนนี้นะคะไม่เคยมองคุณที่แบบว่าในแง่ร้ายเลยรักคิดถึงห่วงใย